ทำความรู้จัก VTuber ถามแล้วต้องตอบ งั้นเริ่มเลยไหมคะ 5 4 3 2 ชื่ออะไรคะ
Theon Lightguard
มีชื่อเล่นเปล่า
ทีออน
เป็น VTuber แบบไหนกันนะ
เป็นเจ้าชายหมาโกลเด้นเสียงนุ่ม
วันเกิดล่ะ
3 ธันวา
กี่ขวบแล้ว
23
เพศอะไร
เพศชาย
สูงแค่ไหน พูดภาษาอะไรได้บ้าง
187.5 ไทยอังกฤษนิดหน่อย
จุดเด่นล่ะคะ
เสียงพูดละมั้ง
ลองแสดงความสามารถให้ดูได้ไหมคะ
เริ่มยังไงดีอะ
ไลฟ์ที่ไหน
YouTube
ทักทายพูดอะไร
สวัสดีครับ
ตอนจากลาล่ะคะ
ไว้เจอกันนะ
อีโมจิมีไหม
สุนัขแลโล
live tag ล่ะ
Theon Live
fanart tag
theonart
fan name ล่ะคะ
ยังไม่ได้คิดเลยอะ
สีที่ชอบ
สีขาว
งานอดิเรก
เล่นเกม
เก่งอะไร
พากย์เสียงหรือมั้ง
ทีนี้ก็ลองสารภาพรักให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ชอบเธอนะ
อาหารที่ชอบ
ข้าวผัดกุ้ง
เครื่องดื่มที่ชอบ
นมสดปั่น
มังงะที่ชอบอนิเมะที่ชอบ
โปเกมอนสเปเชียล โคนัน
เกมที่ชอบ
อาร์เมอร์คอร์ 6
เพลงที่ชอบ
เพลงอนิเมะ
มีอะไรไม่ชอบปะ
งู
ไอดอลคือใคร
คุโรกิชูทาคุ
ความฝันของเธอ
ภาคอนิเมะ
กำลังจะหมดเวลาแล้วฝากเนื้อฝากตัวกันหน่อย
ผมทีออนอ้อนทีไรเป็นต้องยอมคุณทุกทีเรามาสร้างชุมชนดีมาเล่นเกมด้วยกันนะ เจอกัน